งงงมันไม่ได้อยู่ทีม
ลืมลืม
แหม
เดียวกัน
จากที่ดูแล้วเนี่ย ทีมไหนน่าจะชนะ
ไม่มีใครมากกว่าหน่อยเหรอคะ
นี่เราให้แฟนคลับอ่านสคริปต์หรือเปล่าฮะ
ใช่เหรอ นี่ทีมอะไรนะ
ฝากฝากเขาค่ะ
<laughs> นี่
เฝ้าฉันนี่ยังไม่ได้ฉันเอ้ยกินเอ้ย
เข้าฉันครับ
ไหนใครว่าทีมฝ่าเขาชนะขอเสียงหน่อย แล้วใครว่าทีมเฝ้าฉันชนะขอเสียงหน่อย
เท่ากัน
มันตัดสินยากอ่ะถ้าถ้าเสียงแค่นี้มันมันพูดยากจริงๆอีกทีได้ไหม ขออะไรนะ ขอแนนชนะ คุณจ๊ะเขาแข่งกันเป็นแข่งกันเป็นทีมจ้ะ
ชนะสี่คนแล้วนะ
อ่ะอีกทีหนึ่งใครว่าฝ่าเขาชนะขอเสียงหน่อยเร็ว และใครว่าทีมเฝ้าฉันชนะกรี๊ดดังๆ มันยากมากจริงๆนะ
ผมว่าเขาให้เขาเก็บเสียงไว้ดีกว่า
ยังไงดีล่ะตรงกลางว่าไงดีครับ
ตรงกลางนั่งยิ้ม
ตรงกลางมีสิทธิ์มีเสียงหน่อยไหม
ครูเอ๋ครูเอ๋ว่าไงครูเอ๋
เอ อ
ครูเอ๋ว่าไงคะครูเอ๋
ตรงกลางขอเสมอ
ครูเอ๋ว่าไงครับ
ข้างนี้ขอ ข้างนู้นน่ะ ถ้าบอกว่าไม่ให้จะผิดปะ
เวทีสูงนะพี่
<laughs> แต่ นี่บอกเลยว่าตัดสินจากใจแล้วก็ลีลาและน้ำเสียง
ค่ะ
ทั้งสองทีมนะ พูดยาก
ขอท่ารัวๆเลยค่ะ
เอาเป็นว่า เฮ้ยคือพี่ต้องขอโทษนะ คือพี่ต้องพูดความจริง เสมอครับ เดี๋ยวคือจะบอกว่าคือเนี้ยทำไมฝั่งเนี้ยทำไมรู้ว่าเสมอ ก็รู้ว่าเออดีว่ะคุณพี่ตอบดีว่ะเฮ้ยรู้ทำไมรู้สึกก็รู้เลิศเลิศเลิศ ก็เป็นว่าเสมอนะครับอ่ะเสียงปรบมือให้กับสี่นักล่าฝันด้วย และต่อไปนี้ยังมีสองคนที่ยังไม่ได้จับรางวัลยังไม่ได้ให้ของแฟนๆก็คือนันกับ
ได้ค่ะ แนน ค่ะ
จ้า ดีดีอ่ะเอาเป็นว่าน้องแนนจับก่อน